สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอยำมะเขือยาว มะเขือยาวย่างเตาถ่านหอมๆราดด้วยน้ำยำชุ่มๆ อร่อยมากครับ เริ่มกันเลยนะครับ นำมะเขือยาวไปย่างด้วยไฟแรง ย่างไปจนสุกนุ่ม แล้วพักไว้ให้เย็นครับ ลอกเปลือกออกครับ เสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นท่อน ขนาดก็ตามชอบเลยนะครับ จากนั้นก็เรียงใส่ไว้ในจานให้สวยงาม ต่อไปก็จะมาทำน้ำยำกัน วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ตามภาพเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนำหมูบดลงไปลวก สุกแล้วตักขึ้นพักรอไว้ครับ เตรียมภาชนะสำหรับผสมน้ำยำ ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ น้ำปลา น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลเคี่ยวก็ได้ครับ ถ้ามี พริกขี้หนูซอย คนให้เข้ากันครับ ใส่หมูบดลงไป หอมแดงซอยครับ ต้นหอมผักชีตามชอบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำไปราดบนมะเขือยาวที่เราจัดไว้ในจาน เสิร์ฟเคียงด้วยไข่ต้มครับ โรยด้วยกุ้งแห้งปั่นละเอียด โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีอีกเล็กน้อย ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ